เทรนด์การขายของต่างๆ หรือว่าการเรียนการสอนการประชุมเนี่ยก็ยังต้องทำกันในรูปแบบออนไลน์อยู่นะแต่ว่าการที่จะมีกล้อง 2 ตัวเนี่ยมันก็อาจจะดูเป็นเรื่องยากนะครับ วันนี้ครับผมจะนำสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเป็นกล้องตัวที่ 2 ครับจะใช้วิธีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมบิวจาก aiman Studio นะครับ ต้องยอมรับกันก่อนนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ยังจะต้อง work from home กันอยู่ บางครั้งนะครับเพื่อนๆเนี่ยเวลาที่ประชุมออนไลน์หรือว่าขายของหรือว่าการที่ทำการเรียนการสอนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้กล้องถึง 2 ตัวนะครับ แต่ว่าการที่จะมีกล้อง 2 ตัวเนี่ยมันก็อาจจะดูเป็นเรื่องยากนะครับสำหรับคนนะครับที่มีกล้องโน้ตบุ๊กอยู่ตัวเดียวนะครับและต้องการที่นำเสนอมุม top แต่ว่าการที่จะซื้อกล้องเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนี่ยมันก็ดูจะลำบากเกินไปเนาะวันนี้ครับผมจะนำสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเป็นกล้องตัวที่ 2 ครับรวมถึงว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถใช้งานได้แบบไร้สายเลยครับไม่ต้องต่อสายอะไรให้วุ่นวาย สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ครับสิ่งที่ต้องการที่ต้องใช้เนี่ยก็มีแค่อินเทอร์เน็ตและก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเท่านั้นเองครับจะใช้วิธีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคครับ โดยอันดับแรกนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีนะครับ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ รวมถึงว่าจะเป็น PC ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีกล้องติดโน้ตบุ๊กอยู่แล้วนะครับ1ตัว นอกจากนั้นนะครับในโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปโหลดซอฟต์แวร์นะครับที่ชื่อว่า Iriun นะครับ โดยเจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับมันจะทำการเชื่อมต่อนะครับระหว่าง PC ของเราหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับกับโทรศัพท์มือถือนะครับขั้นตอนที่2ครับให้เพื่อนๆนะครับใช้มือถือของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับหรือว่า Android เนี่ยเข้าไปที่ App Store แล้วก็ Play Store ของตัวเองนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ว่า Iriun นะครับซึ่งชื่อเนี่ยก็จะเหมือนบน PC เลยเนาะสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างนึงนะครับคือทั้ง PC แล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับที่เป็น Wi-Fi ที่เป็นชื่อเดียวกันวงเดียวกันนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำการเชื่อมต่อกันไม่ติดนะครับนอกจากนี้ครับไหนๆแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เจ้ากล้องตัวที่ 2 ในการ top หรือว่าต้องการที่จะเปลี่ยนมุมมองต่างๆแล้วนะครับมันจะดีกว่าไหมครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีขาตั้งกล้องอันเล็กๆสักตัวหนึ่งนะครับวันนี้ครับผมขอแนะนำนะครับขาตั้งกล้องเล็กๆ1ตัวนะครับที่คุณภาพเนี่ยดีมากๆเลยนะครับกับเจ้านี่เลยครับ Ulanzi MT16 ครับเจ้า Ulanzi MT16 นะครับเป็นขาตั้งกล้องขนาดเล็กนะครับที่สามารถเป็นได้ทั้งไม้เซลฟี่แล้วก็ขาตั้งกล้องนะครับรวมถึงเจ้าตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับมุมองศาการตั้งได้อย่างอิสระนะครับ Ulanzi MT16 นะครับเป็นขาตั้งสำหรับมือถือและกล้องขนาดเล็กนะครับมีหัวบอลนะครับที่มีคุณภาพสูงครับมีช่อง hot shoe ครับที่สามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มได้อีกด้วยนะครับและสามารถยืดได้ยาวสูงสุดถึง 40 เซนติเมตรครับเรียกได้ว่าตัวเดียวเนี่ยครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับนอกจากนี้ครับไหนๆมันก็มีช่อง hot shoe แล้วนะครับเราสามารถที่จะติดไฟเพิ่มได้ถูกไหมครับเราเลยขอแนะนำเจ้าตัวนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับสำหรับเจ้าไฟตัวนี้ครับ Ulanzi VL49 RGB ครับ Ulanzi VL49 RGB ครับเป็นไฟ LED ติดหัวกล้องที่มีขนาดเล็กครับพกพาง่ายมีค่าความเที่ยงตรงของแสงเนี่ยสูงถึง 95% นะครับ โดยเจ้า Ulanzi VL49 RGB ตัวนี้ครับสามารถปรับอุณหภูมิของไฟได้ด้วยนะครับ โดยสามารถปรับไฟได้ตั้งแต่ 2,500 ถึง 9,000 เคลวินครับ นอกจากนี้ครับเจ้า Ulanzi VL49 RGB ตัวนี้นะครับยังมีช่อง Cold Shoe ครับที่สามารถติดตั้งไฟของเจ้า Ulanzi VL49 RGB เนี่ยเพิ่มได้อีก 2 ตัวเลยนะครับรวมถึงมันสามารถที่ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มได้อีกทำให้การประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยทำได้อย่างดีมากๆเลยครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันอย่างช้าๆเลยนะครับทำตามผมอย่างช้าๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับให้เรานะครับ search คำว่า Iriun นะครับ webcam เนาะเราก็จะเจอเจ้าตัวนี้นะครับให้เรากดเข้าไปนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ Windows นะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดที่ Windows ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ Mac OS นะครับหรือว่า MacBook เนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ตัวนี้นะครับหลังที่ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับติดตั้งโปรแกรมอะไรให้เรียบร้อยนะเราจะมาต่อกันที่ตัวมือถือนะครับผม โอเคครับสำหรับมือถือนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ตัว Play Store หรือว่า App Store สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iOS นะครับแล้วก็ search คำว่า Iriun นะครับ webcam เนาะก็จะเจอเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับให้สังเกตเอานะครับว่าตัวไอคอนเนี่ยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะหลังจากเพื่อนๆเนี่ยที่ดาวน์โหลดเรียบร้อยให้กดติดตั้งแล้วก็กดเปิดนะครับเจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะถามนะครับว่าให้ยินยอมอะไรเงี้ยให้เพื่อนกดยอมรับไปนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดตัวแอปพลิเคชันเนาะพร้อมกลับมาที่ PC นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดตัวโปรแกรมนะครับที่ได้ลงไว้เรียบร้อยปุ๊บเท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าหน้าจอกล้องของเราเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับ นะฮะ เท่านี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะ sync ภาพนะครับโดยการใช้กล้องมือถือของเราเนี่ยครับกลายเป็นกล้องหลักเนาะเห็นไหมครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่มีกล้องเนี่ยก็สามารถที่จะใช้กล้องมือถือในการไลฟ์สดได้นะครับโดยขั้นตอนต่อไปที่ผมจะสอนเนี่ยคือขั้นตอนที่เราจะมาใช้งานในโปรแกรม Zoom หรือ OBS กันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตามพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับใช้ MT16 นะครับในการจับยึดมือถือก่อนนะครับ นี่ครับก็สามารถที่จะยึดได้ง่ายๆเลยนะครับนอกจากนี้นะครับ Ulanzi MT16 เนี่ยเขายังมีความสามารถในการที่มี Cold Shoe นะครับในการที่จะต่ออุปกรณ์เพิ่มได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอย่างในที่นี้นะครับผมจะใช้นะครับเจ้าไฟติดหัวกล้องนะครับ VL49 นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นตัว RGB เนาะโดยเราเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับเจ้านี่เลยนะครับ Ulanzi MT16 เนาะนี่ครับก็จะเชื่อมต่อแบบนี้ได้เลย เท่านี้นะครับก็จะเป็นการ fill ไฟที่หน้าเรานะครับให้แบบขาวใสสว่างสดใสนะฮะ นี่ เท่านี้ station ในการไลฟ์ของเราก็เรียบร้อยนะครับโอเค ต่อมานะครับเดี๋ยวจะมาเซตในโปรแกรม Zoom กันนะครับ โดยเราเนี่ยก็จะเปิดที่โปรแกรม Zoom เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้ โปรแกรมในการประชุมอันอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Meet Zoom หรือว่า Skype เนี่ยก็วิธีจะคล้ายๆกันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะกด New Meeting ใช่ไหมครับ กดปุ๊บ ก็จะรอการ connecting สักครู่นะครับปุ๊บ อันนี้ก็คือผมทำการเข้ามาที่การประชุมแล้วเนาะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เปิดขึ้นมาแล้วเป็นหน้าจอแบบผม หรือว่าไม่ได้เชื่อมต่อกับเจ้า Iriun Webcam เลยนะครับ ให้เพื่อนนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกศรในตรงนี้นะครับ ให้กด 1 ที จะมีคำว่า select camera ตรงนี้เกิดขึ้นเนาะให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกที่ Iriun Webcam นะครับ กดปุ๊บแล้วก็กด start video เห็นไหมครับ เท่านี้นะครับภาพนะครับในโปรแกรม Zoom เนี่ยก็จะใช้กล้องมือถือของเราเนี่ยครับในการใช้งานแล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้อกล้องเพิ่มนะครับ ก็สามารถใช้กล้องเนี่ยในการไลฟ์สดได้เนาะรวมถึงถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะสลับกล้องหน้าหลังนะครับ เจ้า Iriun Webcam ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน นี่ก็คือ กล้องด้านหลังนะครับ เราก็จะมีเห็นไหมฮะ มีตากล้องของเราอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ จริงๆเนี่ยมันก็จะมีแบบ โลโก้ลายน้ำติดขึ้นมาอยู่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยที่ไม่ซีเรียสเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะมันจะขึ้นมาแค่แป๊บเดียวเอง อันนี้จะเป็นกรณีแรกที่เราจะมาสอนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ให้มันลึกขึ้นอีกนิดนึงนะครับสำหรับเคสที่ 2 ที่เราจะใช้กันนะครับ คราวนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกครับ โดยจะใช้เป็นอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ กรณีต่อมาครับเคยเห็นไหมเอ่ยว่าแบบอาจารย์บางท่านเนี่ยเขาก็จะแบบว่าบางคนเนี่ยก็ต้องใช้กล้องในการที่แบบเปลี่ยนมุมมองไปมาเนาะรวมถึงการแชร์หน้าจอของเราไปด้วย ทีนี้ครับเราจะมาสอนวิธีการใช้แบบนั้นนะครับโดยการใช้ผ่านโปรแกรม Zoom หรือ OBS ได้เลยครับโดยที่จะใช้วิธีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำตามกันเลยนะครับแบบช้าๆเนาะโดยขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆเนี่ยเปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมานะครับซึ่งใครที่ไม่มีเนี่ยก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดกันได้เลยครับเพราะว่ามันฟรีเนาะหลังจากนั้นครับวิธีง่ายๆครับให้เราเนี่ยทำการ add ทีละอย่างก่อนนะครับ โดยที่เราเนี่ยสร้าง scene ขึ้นมาเนาะ โดยการกดตรงนี้นะครับ ตรงบวกนะครับ ตรงคำว่า scene แล้วกดปุ๊บ มันก็สร้าง scene ขึ้นมาครับ เราสามารถที่จะตั้งชื่อ scene ได้ด้วยนะครับ โดยที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่าการเรียนการสอนละกัน โอเค เราจะได้ scene การเรียนการสอนมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นั่นก็คือการ add อุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โดยอันแรกที่ผมจะ add เข้าไปเนี่ยก็คือหน้าจอนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็กด add นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับจะมีคำว่า display capture นะครับ ให้เรากดปุ๊บ อันนี้ก็คือ create new เนาะเราก็ตั้งชื่อว่าหน้าจอ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ ซึ่งเจ้าส่วนนี้คือการแสดงผลว่าเรากำลังที่จะโชว์หน้าจอตัวนี้เข้าสู่โปรแกรม OBS นะครับ กดโอเค เท่านี้ครับ OBS เนี่ยก็จะมีหน้าจอของเราเนี่ยอยู่บนโปรแกรมแล้วเนาะสิ่งต่อมาที่เราต้องการเนี่ยก็คือการใส่หน้าตาของเราเนี่ยครับเข้าไปในตัวโปรแกรม OBS เนาะวิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับในการกดบวกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Video Capture Device นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเจอหน้าต่างนี้เนาะให้เราเนี่ยตั้งชื่อว่ากล้องมือถือก็ได้ครับเพื่อให้เราเนี่ยไม่ได้สับสนนะครับว่าสิ่งที่เรา add เข้าไปเนี่ยคืออะไร ก็จะมีหน้าต่างเจ้าตัวนี้ครับเลื่อนขึ้นมา ตอนนี้ครับสังเกตตรงคำว่า device นะครับถ้าเกิดเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมี device เกิดขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับให้เราเลือกที่ Iriun Webcam นะครับนั่นคือส่วนที่เราเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นั่นเอง หลังจากนั้นครับก็กดโอเค เท่านี้ครับหน้าจอของเราก็จะขึ้นมาแล้วเนาะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับข้อดีของ Iriun Webcam เนี่ยคือมันสามารถที่จะโยกย้ายได้เพราะว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายและ Wi-Fi เนี่ยครับผมสามารถที่จะต่อกับ Ulanzi นะครับ MT16 แล้วก็สามารถที่จะปรับมุมมองต่างๆได้ คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้กล้องเว็บแคมเนี่ยมันก็สามารถติดได้แค่กับส่วนเดียวเนาะรวมถึงว่าการเชื่อมต่อกับสายเนี่ยมันก็ดูจะลำบาก แต่พอเพื่อนๆเนี่ยใช้เจ้า Iriun Webcam นะครับโดยที่เชื่อมต่อกับผ่าน Wi-Fi หรือว่าเชื่อมต่อกับตัว MT16 เนี่ยมันสามารถที่ใช้งานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งต่อมาที่เราต้องทำการนะครับคือเรามากดกันที่ตรงนี้นะครับจะมีคำว่า Start Virtual Camera นะครับเราก็กดลงไปเลยนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าณตอนนี้ เจ้า OBS นะครับได้จำลองหน้าจอของเราและการ setting ทุกอย่างเนี่ยให้กลายเป็นกล้องตัวหนึ่งนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปที่โปรแกรม Zoom นะครับผมขออนุญาตเข้าไปที่โปรแกรม Zoom เลยปึ้ง หลังจากนั้นนะครับตอนที่เรา new meeting เนี่ย เราจะเริ่มการประชุมเนาะหรือว่ากำลังจะสอนลูกศิษย์เนาะก็ต้องการที่จะแชร์หน้าจอด้วยแล้วก็ต้องการที่ให้ลูกศิษย์เนี่ยเห็นหน้าจอของอาจารย์ด้วยเราก็ไม่จำเป็นต่ออุปกรณ์อะไรให้มันวุ่นวายมากๆนะครับโดยที่เราใช้ตัวนี้กดเหมือนเดิมเลยครับในตอนที่เราใช้ Iriun Webcam เนาะเลือกคำว่า OBS Visual Camera ครับ แล้วก็กด Start Video เรียบร้อยครับเท่านี้ครับลูกศิษย์เนี่ยก็จะเห็นหน้าของเรานะครับแล้วก็เห็นตัวหน้าจอของเราด้วยเห็นไหมครับว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถนำเทคนิคตัวนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนหรือว่าใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอเคสวัสดีนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนไอมันนะโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นเนาะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากการเช็คชื่อกันก่อนเลยโอเคเด็กชายสมชายมาไหม เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องการคิดเลขกันนะโอเค นักเรียนนะโจทย์วันนี้ครับ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปริบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวยตึ๊ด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 ถ้าพี่อายุมากกว่าน้อง10ปีแต่แจ้งเกิดช้าไป1ปี น้องจะอายุเท่าไหร่ คิดออกไหม คิดไม่ออกมาเดี๋ยวครูจะทำวิธีคิดให้แป๊บหนึ่ง มันก็ลำบากนิดนึงโอ้ยไม่มีกล้องโอ้ย เอา30เนี่ยตั้ง30เนี่ยทดไว้ในใจนะโอเค วันนี้อาจารย์มีกล้องแยกแล้ว โอเคง่ายแล้วเรามาเรียนรู้เรื่องโจทย์กันอีกทีหนึ่งนะนักเรียนนะเราเนี่ยต้องตั้ง x มาก่อน x เนี่ยคืออายุของพี่ใช่ไหม x คือสิ่งที่เราไม่รู้ x คือ อายุของพี่เราก็เขียนเลย x คือพี่
โอเคครับแล้วเสื้อตัวนี้ครับ299นะครับ299อ่านไม่ออกทำไมไม่สะท้อนทำไมอ่านตัวหนังสือไม่ออก ก็นี่ไงครับ299ครับส่งฟรีนี่ไงฮะ299ส่งฟรีนี่ไงฮะ ครับ Aiman Streetwear ครับ299ส่งฟรีครับเสื้อสีเขียวครับเสื้อสีเขียวครับ อ๋อ user หายไปหมดเลย อะไรวะ เดี๋ยวก็บ่นปวดหัวเดี๋ยวก็บ่นอ่านไม่ออก โอเคครับสวัสดีครับ aiman shop ครับ Aiman Streetwear ครับ ราคาเดียวครับวันนี้ครับ299นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินไปดูเสื้อนะเรามีเสื้อหลายตัวนะแขวนรอด้านหลังแล้วนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตสับกล้องแป๊บนะครับสับกล้องแป๊บวัยรุ่นสับกล้องแป๊บโอเคมาแล้วครับกล้องครับ นี่เสื้อตัวนี้นะครับเป็นผ้าเนื้อดีนะครับ วันนี้นะครับกล้องไม่สั่นนะครับกล้องไม่สั่นนะกล้องไม่สั่นเลยเห็นไหมล่ะไม่สั่นเลยนี่ไล่เลยถ่ายขึ้นไล่โชว์เลยมีตัวนู้นอีกเดินมาตัวนี้เลยพี่ตัวนี้เลยตัวนี้ครับสีชมพูครับสีชมพูผ้าเนื้อดีครับใส่สบายครับใส่สบายใส่นอนก็ได้ใส่เดินก็ดีฮะใส่เดินก็ดีนะครับจังหวะนี้299ส่งฟรีนะฮะเดี๋ยวนี้ครับขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยครับนี่ฮะนี่ครับวันนี้ครับผมใช้ตัวช่วยนะผมใช้ตัวช่วยนะครับนี่เป็นไงดีไหมแจ่ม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 นี่แจ่มแจ่ม
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคที่ผมนำมาเสนอวันนี้ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอุปกรณ์ที่ผมมานำเสนอในวันนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นกันก่อนได้นะครับหรือว่าทดลองใช้กันได้ที่หน้าร้านของ aiman shop ได้เลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีอุปกรณ์อีกเยอะมากเลยนะครับที่สามารถนำไปใช้งานและประยุกต์ใช้ได้อย่างมากมายนะครับเพื่อนๆสามารถมาลองเล่นกันได้เลยนะครับที่หน้าร้านของ aiman shop ครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับรวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็สินค้าใหม่ๆที่เราจะมานำเสนอกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมบิวจาก aiman Studio ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ